สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นประธานการประชุมสามัญคณะกรรมการมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบสองนาทีวันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงแรมสยามเคมปินสกี้กรุงเทพมหานครทรงเป็นประธานการประชุมสามัญคณะกรรมการมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งมีระเบียบวาระต่างๆอาทิการให้ความเห็นชอบกระบวนการคัดเลือกครูผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีครั้งที่ หก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยการสรรหาครูผู้มีคุณสมบัติเป็นผู้สร้างการเปลี่ยนแปลงในชีวิตลูกศิษย์และมีคุณูปการต่อการศึกษาประเทศละหนึ่งคนในอาเซียนติมอร์เลสเตซึ่งปีนี้เพิ่มประเทศบังกลาเทศภูฏานและมองโกเลียรวม สิบสี่ ประเทศเพื่อเข้ารับพระราชทานรางวัลในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยรางวัลประกอบด้วยเงินรางวัล หนึ่งหมื่น เหรียญดอลลาร์สหรัฐเหรียญทองรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีเข็มเชิดชูเกียรติทองคำพระราชทานโล่ประกาศเกียรติคุณและเกียรติบัตร ที่ประชุมยังได้รับทราบการสนับสนุนครูรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีและเครือข่ายครูมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีอาทิการดำเนินงานของครูรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีประเทศฟิลิปปินส์ในการสนับสนุนอุปกรณ์การกีฬานักเรียนชาติพันธุ์ของครูรุ่นที่หนึ่งและรุ่นที่สองโครงการรถและเรือห้องเรียนเคลื่อนที่เพื่อสอนหนังสือเด็กที่ไม่สามารถเข้าถึงการศึกษาได้เพราะความยากจนและอยู่ในพื้นที่สู้รบของครูรุ่นที่สามและโครงการรวมพลังอาสาสมัครเพื่อซ่อมและสร้างบ้านของครูรุ่นที่ห้ารวมถึงการทำงานร่วมกันระหว่างครูไทยและครูฟิลิปปินส์เพื่อพัฒนาภาษาอังกฤษการส่งเสริมการเรียนรู้ด้านการเกษตรและความมั่นคงทางอาหารในโรงเรียนที่ได้รับพระราชานุเคราะห์การศึกษาดูงานของครูรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีประเทศบรูไนดารุสลามด้านการจัดการศึกษาปฐมวัยที่โรงเรียนทุ่งมหาเมฆและได้สาธิตการสอนภาษาอังกฤษให้นักเรียนในโรงเรียนโดยเตรียมขยายผลให้กับโรงเรียนพื้นที่ห่างไกลของไทยเครือข่ายครูสอนภาษาอังกฤษในประเทศไทยในช่วงปิดภาคเรียน
องคมนตรีเป็นประธานในพิธีบรรพชาสามเณรในโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่วัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกนายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นประธานในพิธีบรรพชาสามเณรที่เข้าร่วมโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งกระทรวงมหาดไทยจัดโครงการขึ้นในส่วนกลางที่วัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกและส่วนภูมิภาคณวัดที่จังหวัดกำหนดทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัดพร้อมกันทั่วประเทศเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและเพื่อแสดงความจงรักภักดีความกตัญญูกตเวทีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ มีสามเณรเข้าร่วมโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนทั่วประเทศรวม แปดพันเก้าร้อยแปดสิบสอง คนซึ่งจะศึกษาและปฏิบัติธรรมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยสามเณรจะได้รับความรู้ในเรื่องหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติเพื่อพัฒนาตนเองให้เป็นคนดีมีคุณธรรมจริยธรรมและศีลธรรมตลอดจนให้บิดามารดาผู้ปกครองและพุทธศาสนิกชนได้มีโอกาสร่วมบำเพ็ญกุศลให้เกิดความรักความผูกพันใกล้ชิดกับวัดและศาสนามากยิ่งขึ้นโดยจะมีพิธีลาสิกขาในวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีเป็นประธานเปิดการประชุมสัมมนาสมาพันธ์นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศครั้งที่ สิบเจ็ด ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีเป็นประธานเปิดการประชุมสัมมนาสมาพันธ์นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศครั้งที่ สิบเจ็ด ภายใต้ชื่อสมาพันธ์นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสู่การสัมผัสวิถีสร้างสรรค์ซอฟต์พาวเวอร์ของชุมชนจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ เมษายนเพื่อสรุปผลการดำเนินงานของสมาพันธ์นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านกิจกรรมนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏทั้ง สามสิบแปด แห่งทั่วประเทศ โดยจะใช้เป็นแนวทางในการพัฒนากิจกรรมของสมาพันธ์นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏในปีต่อไป นอกจากนี้ยังมีการอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อเสริมหนุนการพัฒนา soft skill โดยกระบวนการวิศวกรสังคมและลงพื้นที่เรียนรู้วิถีชีวิตและซอฟต์พาวเวอร์ของชุมชนสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์และศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นเพื่อส่งเสริมให้เยาวชนเห็นคุณค่าอดีตเข้าใจปัจจุบันและวางแผนอนาคตได้อย่างสร้างสรรค์สอดคล้องกับปฏิญญาสมาพันธ์นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศที่จะรักษาไว้ซึ่งการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและยึดมั่นรักษาจิตวิญญาณแห่งราชภัฏและตราพระราชลัญจกรเพื่อประโยชน์แก่สังคมและประเทศชาติ
องคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ที่จังหวัดนครสวรรค์ พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีและพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีในฐานะรองประธานคณะกรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์ไปตรวจเยี่ยมการดำเนินโครงการราชทัณฑ์ปันสุขที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายของเรือนจำกลางนครสวรรค์ขนาดหกร้อยหกสิบหกเตียงในส่วนของการรักษาผู้ต้องขังมีห้องปันสุขสำหรับแยกรักษาเพื่อพิทักษ์สิทธิผู้ป่วยและด้านความปลอดภัยสองห้องแปดเตียงได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานเครื่องมือแพทย์และครุภัณฑ์ทางการแพทย์ได้แก่รถเอ็กซเรย์ระบบดิจิทัลและเครื่องถ่ายภาพจอประสาทตาซึ่งมีประสิทธิภาพกว่าเครื่องเดิมลดเวลาในการรักษาผู้ป่วยสำหรับให้บริการแก่ประชาชนในพื้นที่ จากนั้นไปตรวจเยี่ยมเรือนจำกลางนครสวรรค์ซึ่งควบคุมผู้ต้องขังกำหนดโทษไม่เกิน ยี่สิบห้า ปี มีผู้ต้องขังชายหญิงรวม สามพันสิบ คน มีการดำเนินงานเพื่อสุขภาพอนามัยของผู้ต้องขังอาทิ การคัดกรองวัณโรครายใหม่ การคัดกรองตรวจหาเชื้อ เอช ไอ วี ซิฟิลิส และไวรัสตับอักเสบซี สำหรับผู้ต้องขังหญิงได้รับการคัดกรองมะเร็งเต้านมและมะเร็งปากมดลูก มีแพทย์จากโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์เข้าไปตรวจรักษาโรคและทันตกรรมทุกเดือนด้านสุขภาพจิตมีการคัดกรองในผู้ต้องขังแรกรับและประเมินด้วยแบบคัดกรองทุกคน ปัจจุบันมีผู้ต้องขังที่มีปัญหาสุขภาพจิตและจิตเวช หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คน ได้รับการดูแลรักษาทุกคน ผู้ต้องขังที่ติดยาเสพติดมีการประเมินคัดกรองส่งต่อเพื่อบำบัดรักษาจัดโปรแกรมการพัฒนาพฤตินิสัยทั้งอาชีวบำบัดและศาสนาบำบัดมีพยาบาลวิชาชีพปฏิบัติหน้าที่ หก คน นักจิตวิทยา สอง คน และอสรจ แปดสิบหก คน ในช่วงบ่ายเดินทางไปสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดนครสวรรค์รับเด็กและเยาวชนควบคุมตัวตามคำสั่งของศาลเยาวชนและครอบครัว ห้า จังหวัด ประกอบด้วยนครสวรรค์ ชัยนาท กำแพงเพชร เพชรบูรณ์ และอุทัยธานี มีเด็กและเยาวชนอยู่ในความดูแล ห้าสิบสาม คน ส่วนใหญ่กระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพย์และยาเสพติด มีโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านวังไผ่ และศูนย์อนามัยที่สาม โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพนครสวรรค์ ให้บริการและให้ความรู้ด้านสุขภาพ ตรวจคัดกรองและให้ความรู้เรื่องโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ คัดกรองวัณโรค ตรวจสุขภาพจิตและจิตเวช สำหรับเยาวชนต่างด้าวที่เจ็บป่วย จะทำหนังสือขออนุเคราะห์การรักษาไปยังโรงพยาบาลแม่ข่ายและด้านศึกษาบำบัด มีการจัดการศึกษาทั้งสายสามัญและวิชาชีพ อาทิ หลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น ช่างตัดผม สี่สิบ ชั่วโมง และหลักสูตรการทาสีอาคาร สามสิบ ชั่วโมง จากนั้นเดินทางไปยังศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนเขตหกจังหวัดนครสวรรค์มีเด็กและเยาวชนชายหญิงในความดูแลหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดคนส่วนใหญ่กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดและความผิดเกี่ยวกับชีวิตและร่างกายมีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านวังไผ่และโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์เป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายเข้าไปตรวจสุขภาพอาทิคัดกรองวัณโรคในเด็กและเยาวชนรับใหม่ทุกรายหากพบความผิดปกติจะให้คำแนะนำหรือส่งพบแพทย์เพื่อตรวจวินิจฉัยรักษาทุกรายมีการคัดกรองการใช้ยาเสพติดเด็กและเยาวชนรับใหม่ทุกรายด้านการศึกษาดำเนินการร่วมกับสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดนครสวรรค์เด็กและเยาวชนที่อยู่ในการควบคุมได้เข้ารับการศึกษาสายสามัญครบทุกคนและด้านอาชีวบำบัดเปิดหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น สี่สิบ ชั่วโมง เก้า หลักสูตรเช่นช่างเชื่อมโลหะและศิลปะลงรักปิดทองหลังจบหลักสูตรจะได้ใบประกาศนียบัตรรับรองการจบวิชาชีพนั้นๆ ต่อจากนั้นเดินทางไปยังทัณฑสถานเปิดหนองน้ำขุ่นอำเภอบรรพตพิสัยซึ่งควบคุมผู้ต้องขังเตรียมความพร้อมก่อนปล่อยกำหนดโทษเหลือไม่เกินเจ็ดปีปัจจุบันมีผู้ต้องขังชายจำนวนสองร้อยเก้าสิบสองคนโดยการดำเนินงานด้านสุขภาพของผู้ต้องขังได้รับการสนับสนุนงบประมาณครุภัณฑ์ทางการแพทย์เวชภัณฑ์ยาและไม่ใช่ยารวมถึงบุคลากรด้านสาธารณสุขจากโรงพยาบาลบรรพตพิสัยซึ่งเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายและบริษัทเอกชนในการดูแลสุขภาพกายด้านสุขภาพจิตมีโรงพยาบาลจิตเวชนครสวรรค์ราชนครินทร์เข้ามาดูแลซึ่งถือเป็นโมเดลที่ดีในการแยกดูแลระหว่างสุขภาพกายและจิตด้านการป้องกันและควบคุมโรคที่สำคัญมีการคัดกรองโรค เอช ไอ วี ซิฟิลิส ไวรัสตับอักเสบซีและวัณโรคในผู้ต้องขังทุกรายปัจจุบันไม่พบเชื้อในผู้ต้องขัง สำหรับการเตรียมความพร้อมก่อนปล่อยตัวผู้ต้องขังป่วยจิตเวชจะส่งต่อข้อมูลไปยังสำนักงานสาธารณสุขและโรงพยาบาลภูมิลำเนาทุกรายโดยโรงพยาบาลจิตเวชนครสวรรค์ราชนครินทร์จะติดตามตัวผู้ต้องขังหลังพ้นโทษด้วยนอกจากนี้มีการจัดโปรแกรมการพัฒนาพฤตินิสัยผู้ต้องขังโดยใช้อาชีวบำบัดและศาสนบำบัด จากนั้นเดินทางไปตรวจเยี่ยมการดำเนินงานโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ณโรงพยาบาลบรรพตพิสัยซึ่งเป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาด เก้าสิบ เตียงให้บริการตรวจสุขภาพตามหลักสิทธิมนุษยชนให้บริการสาธารณสุขครบทั้ง หก ด้านแก่ผู้ต้องขังในทัณฑสถานเปิดหนองน้ำขุ่นแบบมีคุณภาพได้อย่างทั่วถึงเท่าเทียมและเป็นธรรมส่วนการรักษาผู้ต้องขังมีห้องปันสุขสำหรับแยกรักษาผู้ต้องขังจากผู้ป่วยทั่วไปเพื่อเป็นการพิทักษ์สิทธิผู้ป่วยและด้านความปลอดภัยจำนวนหนึ่งห้องหนึ่งเตียงที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันยังไม่มีผู้ต้องขังป่วยจากทัณฑสถานเปิดหนองน้ำขุ่นเข้ารับการรักษา
มูลนิธิชัยพัฒนาร่วมกับมูลนิธิเพื่อการวิจัยและพัฒนาอย่างยั่งยืนจัดงานแถลงข่าวเปิดตัวโครงการชัยชนะแห่งการพัฒนา ที่สำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนานายสุเมธตันติเวชกุลกรรมการและเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาและพลเอกภุชชงค์พงศ์สิริประธานกรรมการมูลนิธิเพื่อการวิจัยและพัฒนาอย่างยั่งยืนร่วมเป็นประธานแถลงข่าวเปิดตัวโครงการชัยชนะแห่งการพัฒนาซึ่งมูลนิธิชัยพัฒนาและมูลนิธิเพื่อการวิจัยและพัฒนาอย่างยั่งยืนร่วมดำเนินโครงการเพื่อสืบสานพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในการช่วยเหลือประชาชนให้อยู่ดีกินดีมีคุณภาพชีวิตที่ดีอันจะนำไปสู่ความมั่นคงของประเทศจนเกิดเป็นชัยชนะแห่งการพัฒนาและเพื่อประชาสัมพันธ์การดำเนินงานของมูลนิธิชัยพัฒนาโดยเฉพาะในกลุ่มเยาวชนและคนรุ่นใหม่ในวงกว้างผ่านสื่อออนไลน์และสื่อโทรทัศน์โดยสำนักงานกสทช.ได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อสมทบมูลนิธิชัยพัฒนาใช้เป็นงบประมาณจัดทำสื่อแบ่งเป็นภาพยนตร์สารคดีก้าวเพื่อชัยชนะจำนวน หกสิบหก ตอนเริ่มออกอากาศตอนแรกในวันเสาร์ที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านสถานีโทรทัศน์ช่องต่างๆและแอปพลิเคชันก้าวเพื่อชัยชนะเป็นการถ่ายทอดแนวคิดทฤษฎีและหลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรโครงการพัฒนาด้านต่างๆของมูลนิธิชัยพัฒนาและโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริซึ่งจะเปิดให้ประชาชนดาวน์โหลดแอปพลิเคชันในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด